โหแล้วตรงนี้มืดมาก
มันได้แสง
มันได้แสง
แสงเทียน
เสียงร้อง
เธอรู้ไหม ว่าทุกวัน
Thank you so much
ที่มีเธอ
9 ปีแล้ว
สำคัญแค่ไหน
เหนื่อยทุกวันแต่ก็
ทำให้คน
เดียวกันขอบคุณมากนะคะ
มีความสุขจนล้นใจ เมื่อได้มีเธอ
ขอถ่ายก่อน ขอบคุณมากนะคะ9 ปีนะคะคุณกันก็ทำให้ จุ๊บๆสวยงามมากจริง จุ๊บๆเอาเฮ้ย ขอบคุณมากมากนะคะ น้ำตาจะไหลเสียงสั่นเครือเพราะไม่มีเสียง ขอบคุณนะคะ 9 ปีแล้วก็ยังไงก็ หลายคนก็ติดตามแก้มมาตั้งแต่แรกหรือว่าจะมาเจอกันเพิ่งเจอกันแต่ว่าก็ดีใจมากๆนะคะที่ให้กำลังใจแก้มมาตลอดแล้วก็ ขอบคุณที่ชอบในความเป็นแก้มนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ ยังพัฒนา ตัวแก้มเองอ่ะแก้มสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ขอบคุณที่ เชื่อในตัวแก้มแล้วก็ รักที่แก้มเป็นแก้มแก้มอาจจะไม่ได้เป็นแบบ ศิลปินที่เอาใจแฟนคลับนู่นนี่นั่นแก้มทำอาจจะไม่ถนัดแต่ว่าแก้มก็ เต็มที่แล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็ อยู่กับแก้มตลอดแล้วก็ อาจจะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะบอกจากใจเลยแต่ว่า ก็จะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็ จะ ทำหน้าที่แล้วก็มอบความสุขให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไป เท่าที่จะทำไหว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ไม่รู้ว่าไม่ตัวพี่เองนี่แหละไม่รู้ว่าจะ สามารถ ทำอย่างนี้ทุกวันต่อไปได้อีกแค่ไหน แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ มันก็เหนื่อยเนาะ9 ปีแล้วอ่ะ แต่ว่า ก็ยังอยากมีปีที่10ปีที่11ปีที่เรื่อยๆแล้วก็ยังมีคนให้กำลังใจแบบนี้ตลอดไป ก็ แก้มอาจจะไม่ใช่คนที่ดีทุกด้านแต่ว่าแก้มก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะฉะนั้นขอบคุณที่เชื่อในตัวตนของแก้ม รักในความเป็นแก้ม เราไม่รู้ว่าหลายคนอาจจะ มองว่า เราอาจจะไม่ได้แบบ เป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลาหรืออะไรก็ตามแต่ว่า จริงๆคือเราเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจเพราะทุกคนก็มีความรู้สึก เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้จริงๆตัวแก้มเองก็ไม่ได้แบบ เป็นคน ที่ดี 100% ไม่ได้สามารถที่จะแบบยิ้มได้ตลอดเวลาแก้มก็มีเรื่องของแก้มแก้มก็มีเรื่องเครียดของแก้มอาจจะไม่ได้แบบ สามารถร่าเริงได้ตลอดเวลาแต่ก็ดีใจทุกครั้งที่ทุกคนมานะคะแล้วก็ขอบคุณที่ มาเป็นครอบครัวเดียวกับแก้ม ก็จะสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเหลือเกิน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนี้ก็ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ จะตั้งใจแล้วก็อดทนให้มากๆนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณแล้วก็ เราไม่
เราไม่ได้สู้คนเดียว
ไม่ด้วยกัน สู้ๆค่ะ Thank you thank you ขอบคุณ
อะอะอะยังไม่จบนะ มีเซอร์ไพรส์อีกจ้า
ครับผมก็ครบรอบ 9 ปีนะครับผมพี่แก้มนะฮะก็ ยินดีด้วยที่พี่แก้ม มาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ยินดีที่พี่แก้มมีคนรักนะครับผมมีงานที่ พี่แก้มรักที่พี่แก้มอยากทำแล้วก็ดีใจกับทุกย่างก้าวของพี่แก้มนะครับผมจนถึงวันนี้ 9 ปีแล้วขอให้พี่แก้ม มีความสุขมากครับผมแล้วก็ขอให้ เป็นพี่สาวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผมรักพี่แก้มมากแล้วก็ยังไงก็อยู่เคียงข้างกันแล้วก็คอยให้กำลังใจพี่แก้มแบบนี้ตลอดไปแล้วกันนะครับผมสู้ๆทุกเรื่องแล้วกันนะครับ โอเค
ฮัลโหลพี่แก้มก็9 ปีแล้วนะครับที่ ติดตามมานะครับ จริงๆแล้วผมเองก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งเหมือนกัน สมัยก่อนที่ สมัคร ประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเชียร์ตลอดนะครับ ก็ ขอบคุณที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิลปินทุกๆคนในประเทศนี้ แล้วก็เป็น แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ ดีใจที่ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ 9 ปีที่ผ่านมา ขอให้มีปีที่ 10 มีปีที่ 20 30 40 ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ มีความสุขมากๆ แล้วก็ จะ อยู่ข้างๆนะครับ ไปเป็นปีที่ 10 20 30 40 ของผมครับ Happy Anniversary.
ครับพี่แก้มก็ ครบรอบ 9 ปีแล้วนะครับ ก็ 9 ปีที่ผ่านมาจากเป็นเด็กที่ดูอยู่ที่บ้าน แล้วก็ได้เป็นแฟนคลับได้ติดตามผลงาน แล้วก็ได้มา ร่วมทำงานได้มาเป็นพี่น้องด้วย มันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ก็สำหรับ 9 ปีของพี่แก้มนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ก้าวหน้าต่อไป ขอให้พี่แก้มอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคง เอ้ยอย่างมั่นคง แล้วขอให้พี่แก้มสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทำงานผลงานดีๆ ออกมาให้ ประชาชนนะครับ ได้เพลิดเพลินได้ฟังเสียงอันไพเราะของพี่แก้มต่อไป ก็ขอให้ พี่แก้มสมหวังในสิ่งที่พี่แก้มหวังทุกอย่างนะครับ ก็มั่นใจ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ นิดเดียวมั่นใจอย่างเดียวพี่แก้มสู้ เท่านี้ครับ